พี่ยุ้ยได้แรงบันดาลใจจาก After You ค่ะ ตัวเนยกับน้ำตาลนะคะ ก็จะเป็นจุดที่พอดีของตัว toast แล้วก็จะได้ character ที่แตกต่างกันออกมา ถ้าเทียบกับของ After You จริงๆก็เป็นคำที่ทำให้เรามีความสุข เพราะว่าเราก็ไม่เคยคิดว่าจะมีใครเขียนคอนเทนต์ให้เราในรูปแบบว่าเป็นโทสต์ที่ต้องกินก่อนตาย สวัสดีค่ะ พี่ยุ้ยเจ้าของร้าน Phuketique นะคะ ก็คือตอนทำขนมปังเนี่ยเราอยากได้รสที่มีติดเค็มขึ้นมานิดนึง พี่ก็เลยคิดเป็นสูตรเฉพาะของตัวเอง แล้วก็เรียกมันว่า Burnt butter toast ตัวขนมปังเนยน้ำตาลหน้าไหม้ค่ะ พี่ยุ้ยคิดสูตรเริ่มต้นจากไอศครีมรสนมฮอกไกโด รู้สึกว่ามันคือรสที่หวานมันเค็มตัดกับตัว toast ลงตัวที่สุดแล้ว แต่ว่าเนื่องจากว่ามีลูกค้าก็เรียกร้องว่าเขาอยากได้รสชาติที่เพิ่มเติมเขาไม่ชอบไอศครีมรสนม พี่ก็เลยปรับให้ตัวรสชาติอะค่ะมีเพิ่มมากขึ้นจนปัจจุบันน่าจะมีรสชาติไอศครีมทั้งหมดอย่างน้อยหกตัวแล้วอะค่ะ พี่ค่อนข้างมั่นใจว่าจุดเนยไหม้ของเราอะค่ะ มันไม่ได้เป็นจุดที่ไหม้นะคะ มันเป็นจุดที่มันพอดี ว่าง่ายๆก็คือเรา under ก็ไม่ได้ over ก็ไม่ได้ over มันก็จะกลายเป็นไหม้ไปเลย ในขณะที่ถ้ามัน under อะค่ะ รสชาติที่ออกมาตัวเนยเขาก็จะไม่เปลี่ยนเป็นรสที่ต้องการ แล้วพี่ยุ้ยเนี่ยเป็นคนชอบทานเนย แล้วก็ชอบน้ำตาลแดงแบบโอถึง แล้วก็รู้สึกว่าน้ำตาลเนี้ยน่าจะทำเป็นคาราเมลแล้วได้รสชาติที่หวานกลมกล่อมก็เลยเริ่มขายเพื่อนๆกัน ก็ลองกิน แล้วก็เพื่อนๆก็ชอบ แล้วก็เริ่มเพื่อนบอกปากต่อปากไปหาเพื่อนๆคนอื่น จนเป็นจุดที่คนรู้จักเยอะมากขึ้นเรื่อยๆ ก็คือเวลาใครไปใครมาก็เหมือนกลายเป็นร้านที่คนจะแนะนำว่าเอ้ยมาร้านนี้สิอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จนมันเริ่มเป็นไวรัลนั่นแหละค่ะ จริงๆก็เป็นคำที่ทำให้เรามีความสุข เพราะว่าเราก็ไม่เคยคิดว่าจะมีใครเขียนคอนเทนต์ให้เราในรูปแบบว่าเป็นโทสต์ที่ต้องกินก่อนตายอะไรเงี้ย พี่เซนน่าจะเขียนคอนเทนต์ให้ จี เอ็ม Live อะค่ะ จริงๆพี่เซนมาประมาณ สามสี่ ครั้งมาทาน toast จนรู้สึกว่าเขียนให้ดีกว่าอะไรเงี้ย พอตั้งแต่พี่เซนเขียนก็คือพี่ที่ภูเก็ตทุกคนก็ช่วยกันแชร์ ก็จนกลายเป็นไวรัลพอสมควร แล้วตอนนั้นมันเป็นช่วงเปิดโควิดใหม่ๆด้วยอะไรเงี้ย แล้วช่วงนั้นคนไทยก็มาเที่ยวเยอะพอสมควร เลยทำให้ไวรัลมันไปเร็วมากๆค่ะ เมนู signature ของที่ร้านจริงๆจะเป็นตัว Burnt butter toast ไอติมนมฮอกไกโดค่ะ สาขาภูเก็ตจะมีตัว toast ส้มค่ะ ส่วนในกรุงเทพอะค่ะจะเป็น toast ชาเอิร์ลเกรย์แล้วก็จะมีซอสเลมอนมาตัดให้มันไม่เลี่ยน ตัวเอิร์ลเกรย์อะค่ะ พี่รู้สึกว่ามันเป็นชาที่ทานง่ายๆ สามารถใส่เลมอนใส่นมได้อยู่ในองค์ประกอบอยู่แล้วอะไรเงี้ยเขาจะทานแล้วก็จะรู้สึกว่าสดชื่น ถ้าเกิดว่าเป็นท่านที่อาจจะไม่ได้ชอบทานหวานมากอะไรเงี้ยค่ะ จริงๆ toast ชาไทยอะค่ะ ก็เป็นรสชาติที่เอามาตัดรสหวานลงได้พอสมควร ร้าน Phuketique จริงๆ ตอนแรกเป็นแค่ร้านกาแฟเป็นร้าน hang out นั่งดื่มคราฟต์เบียร์แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเนื่องจากว่ากลางวันเนี่ยรู้สึกว่าลูกค้าเนี่ยจำภาพจำของเราเนี่ยกลายเป็นร้านที่ขายสินค้าประเภทแอลกอฮอล์ไปแล้ว เราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากปรับให้มันเป็นร้านที่เป็นเหมือนกึ่ง community เพื่อนสามารถมานั่ง hang out ได้ตั้งแต่เช้าจนถึงเย็น ตอนนี้นะคะพี่จะมี สอง สาขาหลักก็คือภูเก็ตโอทาวเมืองเก่าเนาะจะเปิดเวลา สิบนาฬิกาจนถึง สี่ทุ่มนะคะ ปิดทุกวันอังคาร ส่วนสาขาที่กรุงเทพนะคะ สะพานทองหล่อ เปิดในวันอังคารถึงพฤหัสเวลา สิบโมงครึ่งจนถึง หนึ่งทุ่มนะคะ ส่วนวันศุกร์เสาร์อาทิตย์จะเปิดเวลา สิบครึ่งจนถึง สามทุ่มค่ะ